ครับเดี๋ยว quarter จะไปครับจะได้เห็นอาจารย์อ๋อยอาจารย์เล่ อาจารย์พลครับ นี่ อ้าวอาจารย์หมีว่าไงอาจารย์หมีส่งให้อาจารย์แอวแงวแงวแงวส่งมาให้พี่เฉยพี่เฉยส่งมาให้บอสดุ๊ก บอสดุ๊กตักมาให้อาจารย์หมีอาจารย์หมีตักอีกแล้วแล้วข้ามหัวไม่ล้ำหน้าครับลูกนี้ไลแมนบอกเล่นต่อไป เอาแล้วครับกองหน้าผมหายไปไหนหมด แล้วก็ปาดให้จ่าน้องจ่าน้องโดดข้าม แล้วก็หลอกคู่ต่อสู้ครับหลอกตัวเองด้วยครับผม โอ้โหลูกนี้จะให้พี่ท็อปใช่ไหมฮะ
เอาครับโตขึ้นมาก็ไปเรื่อยๆครับสำหรับสสสออนสตาร์ quarter แรกครับนี่นะครับแหมรุ่นนี้นี่ห้า quarter เลยนะครับเนี่ยครับรุ่นสูงอายุ ท่านรองชนนท์
เดี๋ยว เอาละครับเดี๋ยวขึ้นต่อไปครับ
อยู่ครับ
ไก่ทีโอทีครับนี่ครับ playmaker รับรองได้โดนเผาคาสนามแน่นอนโดยจ่าน้องครับ
ครับ quarter ต่อไปนี่ยืดเส้นยืดสายรอเลยครับนี่ทั้งสองทีมครับนี่
ครับผมอาจารย์เฉยยังไงลูกนี้อาจารย์เฉยโอ้ยยังไงนี่ครับแกเก่าจริงๆเอ้ายังไง โอ้ย ได้
ต้องกระโดดครับลูกนี้แม่ แม่แกเห็นขามาก็กระโดดก่อนครับครูแจ็คถูกต้องครับครูแจ็คนะครับ
พี่เฉยครับไม่สมศักดิ์ศรีครับพี่เฉยครับลูกนี้โอ้แกล้มจริงๆนะลื่นครับสนามมันลื่นโอ้ประตูก็ดีคนยิงก็ดีครับแต่ประตูดีกว่านิดนึงครับเซฟได้เอาแล้วเป็นลูกเตะ corner ของสทศ นี่ โดยหมายเลขแปดแปดครับตอนนี้คอมมานโดนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับตอนนี้สทศเตะ corner โดยหมายเลขแปดสิบแปด
บรรเลงอินสิงห์ครับหมายเลขแปดสิบแปด
ครับผม แล้วโยนมาเป็นคนแค่ยังไงครับลูกนี้โอ้โหพี่ดอรับได้ด้วยหนึ่งออกไปได้แงว ออกไปให้พี่ท็อปแล้วครับลูกนี้ แล้วยังไงครับมาสาม สามต่อสี่ สี่ต่อสี่ สี่ต่อสี่แล้วครับว่า ไม่ให้อเล็กอเล็กได้บอลอยู่ แล้วก็ไปให้จ่าน้องจ่าน้องโดนหมายเลขหกสกัดได้ครับนี่ราชนาวีส่งเข้าประกวดครับ
ลงไปแล้วครับเจ้าหนึ่งชาญโชติครับนี่นะครับหมายเลขสิบเก้าของสสสออสตา
ครับ
อยู่ที่รองถนน
ครับหมายเลขยี่สิบครับบอกไปครับไม่ไปครับ พี่ห้าเก้าชี้ให้เพื่อนไปก่อนเอาแล้วครับหมายเลขเก้า เอาแล้วลูกนี้ไม่ล้ำหน้าไปแล้วหมายเลขห้าเก้า แล้วก็โยนลูกนี้ไม่มีใครครับ
อืมลูกนี้ลึกครับถึงผู้รักษาประตูรับสบาย เอาครับจบ quarter แรกนะครับ
หมดเวลาแข่งขัน quarter แรก ครับคอมมานโดนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเดี๋ยวเรามีอีกสี่ quarter
จัดตัวเตรียมตัวยืดเส้นยืดสายรอเลยครับ quarter ที่สอง
ต่อไปจะ เป็นพิธีการหรือหรือไม่ครับ ยังนะ